เมื่อวันหยุดใกล้เข้ามาถึง สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ต่างก็เตรียมตัวต้อนรับนักท่องเที่ยวกันอย่างตื่นเต้น ที่นี่ก็เช่นกัน อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ นับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ผู้คนนิยมมาเที่ยวกัน ด้วยสภาพป่าที่รกทึบ และได้รับอิทธิพลจากมรสุม ทำให้เกิดฝนตกชุกตามฤดูกาล อากาศไม่ร้อนจัดและไม่หนาวจัดจนเกินไป จัดอยู่ในประเภทเย็นสบายตลอดทั้งปี เหมาะแก่การเดินทางท่องเที่ยว และประกอบกิจกรรมนันทนาการชนิดต่างๆ อุณหภูมิเฉลี่ยตลอดทั้งปี ประมาณ 23 องศาเซลเซียส ฤดูร้อน แม้ว่าอากาศที่อื่นจะร้อนอบอ้าว แต่ที่นี่เขาใหญ่แห่งนี้ อากาศกลับเย็นสบาย เหมาะแก่การพักผ่อน เล่นน้ำในลำธาร และนำอาหารขึ้นมารับประทาน ฤดูฝนเป็นอีกช่วงหนึ่งที่สภาพบนเขาใหญ่ชุ่มฉ่ำ ป่าไม้และทุ่งหญ้าเขียวขจี จึงเป็นเสน่ห์ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวจำนวนมาก เดินทางขึ้นมาสัมผัสความงามตลอดทั้งปี อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ นับว่าเป็นอุทยานแห่งชาติแห่งแรกของประเทศไทย ซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ 1,353,471 ไร่ หรือประมาณ 2,165 ตารางกิโลเมตร ซึ่งครอบคลุมไปถึง 4 จังหวัดด้วยกัน ได้แก่ จังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดสระบุรี จังหวัดนครนายก และจังหวัดนครราชสีมา ด้วยพื้นที่ที่กว้างใหญ่แห่งนี้ จึงทำให้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพันไม้และสัตว์ป่านานาชนิด เช่น ช้างป่า กวางป่า เก้ง และที่พบเห็นได้บ่อย ก็คือฝูงลิงกังนั่นเอง ที่จะออกมานั่งตามริมถนน เพื่อรับไออุ่นจากถนนในเวลากลางวัน ในปีพุทธศักราช 2520 เจ้าหน้าที่พบลิงกังฝูงหนึ่ง ใกล้ที่ทำการอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ซึ่งมีจำนวนมากถึง 89 ตัว แต่อาจเป็นไปได้ว่า ลิงฝูงดังกล่าวจะอยู่รวมกันถึง100 ตัวก็ได้ ลิงกังถือเป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศมาก ซึ่งมีฉายาว่า นักกระจายเมล็ดพันธุ์ เพราะพวกมันจะมีกระพุ้งแก้มที่ใช้เก็บอาหารไว้ชั่วคราว เนื่องจากจะต้องเดินทางตลอดเวลาที่ออกหาอาหาร และจะเอาอาหารออกมากินในเวลาต่อมา อาหารของมันก็คือผลไม้ป่านั่นเอง เมล็ดพันธุ์ที่มันกินเสร็จแล้วโยนทิ้งไว้ ก็จะเกิดกลายเป็นต้นกล้า และเจริญเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ในป่าต่อไป ทำให้ป่ามีความหลากหลายของพืชพันธุ์มากยิ่งขึ้น แต่ปัจจุบัน ลิงกังบนเขาใหญ่จะคุ้นเคยกับคนมากขึ้น จึงสามารถพบเห็นได้ง่าย โดยเฉพาะบริเวณใกล้ๆกับถนน ตั้งแต่พุทธศักราช 2537 ลิงกังเริ่มชินกับรถยนต์ที่นักท่องเที่ยวขับผ่านไปมามากขึ้น และออกมาดักรอเพื่อขออาหารจากนักท่องเที่ยว ซึ่งการให้อาหารพวกลิงเหล่านี้ จะทำให้พฤติกรรมการหากินของมันเปลี่ยนแปลงไป จนในปัจจุบัน ลิงกังเริ่มมีนิสัยวิ่งเข้าหารถยนต์ แกล้งตาย รวมถึงวิ่งเข้าไปแย่งอาหารจากมือนักท่องเที่ยวเอง จนทำให้อาจเป็นอันตรายได้ทั้งต่อคนและสัตว์อีกด้วย ซึ่งปัญหาเกี่ยวกับลิงกังในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาพร้อมกับการเจริญเติบโตของการท่องเที่ยว เช่น ลิงออกมาคุ้ยกินขยะ และทำลายข้าวของ ลิงมีนิสัยก้าวร้าว ทำร้ายนักท่องเที่ยว และอุบัติเหตุจากยานพาหนะที่เกิดขึ้นกับลิง ซึ่งถ้าปล่อยไว้โดยไม่มีการจัดการที่ดี ในอนาคตปัญหาอาจมีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆก็เป็นได้
มันไม่ให้มันก็น่าให้นะจริงมันน่ารักอะนะมันเชื่องเข้ามาใกล้ๆบางทีแล้วก็สงสารเหมือนกันนะใจอ่อน <laughs> ใจอ่อนลิงนึงก็ใจอ่อนเลยเห็นแล้วมันก็น่าจะจอดอ่ะมันขอแล้วหน้าตามันละห้อยละห้อย
เขาอาจจะไม่ได้มีความรู้หรือว่าไม่ได้เห็นป้ายเตือนห้ามให้อาหารสัตว์ป่าครับจริงๆอยากจะเตือนเขาครับผมมีโอกาสคงจะเตือนแต่ว่าก็เห็นเจ้าหน้าที่ก็มีการเตือนอยู่บ้างถ้าเกิดว่าเห็นนักท่องเที่ยวมีการให้อาหารสัตว์ป่านะครับก็อยากจะฝากว่าถ้าเกิดมาเที่ยวป่าเนี่ยเราเป็นนักท่องเที่ยวก็มาในที่อาศัยของเขามาในที่ที่เป็นบ้านของเขาก็อยากจะให้รักษาความสะอาดครับผม
ก็คนที่ให้อาหารสัตว์นะคะ ก็อยากจะฝากถึงว่าเราไม่ควรให้อาหารสัตว์เพราะเราจะทำลายระบบนิเวศของมัน แล้วก็ทำให้มันไม่สามารถหาอาหารด้วยตัวเองได้ค่ะ
จากสถิติในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอ่างฤาไน พบว่าตลอดระยะทาง 14.6 กิโลเมตร ของถนนที่ผ่านป่า มีสัตว์ป่าถูกรถชนตายจำนวน 14,408 ตัวต่อปี หรือในแต่ละปีจะมีสัตว์ป่าถูกรถชนตาย 987 ตัว ต่อถนนที่ผ่านป่า 1 กิโลเมตร ซึ่งจำเป็นต้องมีการกำหนดมาตรการเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวอย่างจริงจัง นอกจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นและพฤติกรรมของลิงที่เปลี่ยนแปลงไปแล้ว ลิงกังยังเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคที่มาจากอาหารของคนอีกด้วย จากการที่ทีมงานได้พูดคุยกับนายสัตวแพทย์ภัทรพลมณีอ่อน ได้ให้ความเห็นว่า
สำหรับเหตุผลที่น่ากังวลอย่างหนึ่งในกรณีของพฤติกรรมของลิงที่ผิดธรรมชาติไปนะในเรื่องของการเคลื่อนย้ายถิ่นหากินเนี่ย เวลาที่เขาอยู่ประจำที่แล้วเขาไม่เคลื่อนย้ายไปไหนเนี่ยมันก็เลยทำให้ ปฏิสัมพันธ์หรือการพบเจอกันของลิงแต่ละฝูงเนี่ยมันเกิดขึ้นน้อยมาก เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดขึ้นน้อยเนี่ยการผสม ระหว่างฝูงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นค่อนข้างยาก สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็จะเกิดการผสมเลือดชิด ผสมในกลุ่มเครือญาติกันเองจ่าฝูงแข็งแรงหน่อยก็มีโอกาสผสมตัวเมียในฝูงได้หลายตัว เพราะฉะนั้นลูกที่ออกมาจากการผสมเลือดชิดเนี่ยโดยเฉพาะในลิงที่เราเห็นได้ชัดเจนเนี่ยก็คือโครงสร้างร่างกายที่ผิดธรรมชาติผิดปกติ เช่นปากแหว่งเพดานโหว่ขาบิดเบี้ยวบางตัวผ่าซากมาก็มีไตแค่ข้างเดียว นะนั่นคือผลกระทบที่แสดงออกทางลักษณะทางกายภาพ สองก็คือเรื่องของภูมิคุ้มกันโรค ทางธรรมชาติเขาจะลดน้อยลง เพราะฉะนั้นเชื้อโรคในลิงเนี่ย สามารถติดคนได้ แล้วเชื้อโรคในคนเนี่ยสามารถติดต่อสู่ลิงได้กรณีที่มีการใกล้ชิดหรือสัมผัสกัน
จากปัญหาดังกล่าว อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ จึงมีการดำเนินการเพื่อลดผลกระทบจากการท่องเที่ยวในหลาย ๆ ช่องทาง เช่น การประชาสัมพันธ์ตามสื่อต่าง ๆ ของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ การทำเนินสะดุดบริเวณจุดเสี่ยงต่าง ๆ เพื่อให้นักท่องเที่ยวชะลอความเร็ว มีการวางถังขยะตามจุดต่าง ๆ ซึ่งเป็นถังขยะที่มีกรงล้อมรอบ เพื่อป้องกันไม่ให้ลิงและสัตว์ป่าเข้าไปคุ้ยขยะ นอกจากนี้ยังมีการดำเนินมาตรการตามบทลงโทษ เมื่อพบเห็นนักท่องเที่ยวให้อาหารสัตว์อีกด้วย
สำหรับเรื่องของนักท่องเที่ยวนั้นแน่นอนว่าเราต้องระลึกอยู่เสมอว่าเวลาที่เรา เข้ามาในพื้นที่อุทยานหรือพื้นที่อนุรักษ์เนี่ยนั่นคือบ้านของสัตว์ป่า นะครับกฎระเบียบข้อปฏิบัติในบ้านของเขามันมีอยู่แล้ว นะฮะไม่ต่างอะไรกับการที่มีคนมาที่บ้านเราแล้วจะต้องถอดรองเท้า แล้วอย่าไปเหยียบหัวนอนเขาอย่าไปรื้อครัวเขาเพราะฉะนั้นมาในบ้านของสัตว์ป่าก็ต้องปฏิบัติตามกฎ ซึ่งมันก็จะมีกฎระเบียบมากมายหลายอย่างนะฮะแต่ถ้าเอาง่ายๆนะครับเรามีปฏิบัติการ4มบวก1ขอคืนพื้นที่เขาใหญ่ ก็คือไม่ขับรถเร็ว นะฮะไม่ให้อาหารสัตว์ไม่ทิ้งขยะ แล้วก็ไม่ส่งเสียงดังรวมถึงอีกมหนึ่งที่เราบวกเพิ่มขึ้นมาก็คือไม่นำสัตว์เข้ามาปล่อย นะครับเพราะผลกระทบทั้ง4อย่างที่เราบวกมาอีกหนึ่งนั่นเองเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อเจ้าบ้าน ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของเจ้าบ้าน นะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นแล้วเราก็ควรที่จะเคารพ เมื่อเรามาในพื้นที่ของเขา
อย่างไรก็ตาม เมื่อมีการท่องเที่ยวก็ย่อมมีผลกระทบตามมา และถึงแม้อุทยานจะมีกฎระเบียบหรือบทลงโทษเกี่ยวกับปัญหาข้างต้นแล้ว เราในฐานะนักท่องเที่ยวก็สามารถช่วยกันลดปัญหาเหล่านี้ได้ โดยการเคารพกฎกติกาของสถานที่นั้นๆด้วย ซึ่งจะนำไปสู่การท่องเที่ยวอย่างมีวินัย และควรตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมและสัตว์ป่า เพียงเท่านี้ธรรมชาติที่สวยงาม ก็จะอยู่กับเราตลอดไป